หมอแล็บแพนด้าตัดพ้อหลังถูกเล็งดำเนินคดี สืบเนื่องจากที่จุดผ่านแดนถาวรหมู่บ้านแหลม ที่จังหวัดจันทบุรี พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ได้เดินทางมาตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีหมอแล็บแพนด้า หรือหมอแม็ก นักเทคนิคการแพทย์โพสต์ภาพชาวต่างชาติ ลอบเข้าไทยผ่านช่องธรรมชาติพื้นที่หมู่บ้านแหลม หมู่สี่ ตำบลเทพนิมิตร โดยมีพลตำรวจเอกเฉลิมชน หัวหน้าชุดควบคุมทหารพราน ที่จังหวัดจันทบุรีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ให้ข้อมูล โดยพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ได้เผยว่ากรณีโพสต์ภาพดังกล่าว สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังพิจารณาว่าจะฟ้องหมอแล็บหรือไม่อย่างไร กำลังตรวจสอบเจตนาในการโพสต์ว่าต้องการอะไร ถ้ามีเจตนาทำให้เกิดความเสียหายแก่ภาพรวม ต้องดำเนินคดีในความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ พร้อมทั้งยืนยันว่าทุกฝ่ายตั้งใจทำงานเต็มที่อยู่แล้ว แต่ด้วยข้อจำกัดของสภาพพื้นที่ทางธรรมชาติ โดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่มีความยาวถึง แปดสิบหก กิโลเมตร จึงจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีด้านการตรวจการเข้ามาใช้ในการทำงาน ซึ่งล่าสุดหมอแล็บแพนด้าก็เคลื่อนไหวแล้วผ่านทางแฟนเพจ Facebook โดยเผยความในใจว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่มีใคร กล้าเป็นหูเป็นตาให้ประเทศเราแล้วล่ะครับ ก่อนจะโพสต์ผมนึกไว้อยู่แล้วว่าอาจจะออกมาแนวนี้ ซึ่งผมมีเจตนาที่ดีเพื่อช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันโควิดในประเทศของเรา ยังยืนยันหลักการเดิมว่าผมจะยังคงช่วยเหลือประเทศชาติต่อไป ในส่วนที่พอช่วยได้และยังคงให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอย่างแข็งขันต่อไปเสมอครับ นั่นเองล่ะค่ะ